เป็นเปล่าเนี่ย ฮัลโหล
เฮ้ยคือเราจำกันได้ใช่ไหมปะ
โอ้
นายพี่
จำได้
จำได้ใช่ไหมโอเค
ไม่คือจะบอกคือ
ทำไมมัน พี่ไปก่อนเลยพี่ก่อน
อันนี้พี่องค์ พี่แต่งตัวยี่หลังพี่เนี่ย พี่แต่งตัวส้นตีนอะไรพี่เนี่ย พูดดังๆดิ
เอากระซิบอยู่
ว้า อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลบักตายหรือเปล่า ฮัลโหลพี่โอ๋ได้ยินหรือเปล่า ไอสัตว์นายกกูว่าแล้วไง นั่นไง เฮ้ยเลือดกูเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิวกูเลยเฮ้ย กูตายกูตายอ่ะ โอ้ยยี่นี่ก็ว่างชิบหายนะมึง แล้วเรือเราไปไหนแล้วเรือ
ต้องเปิดหรือเปล่า ไม่ได้ไป
เฮ้ยเรือเอาเรือมาเลย
ไปด้วยครับพี่ชาย
แล้วพี่มีอะไรอ่ะ
สนับ
ระนาบแล้วมันอะไรมันจะตาย โอ้โหไอ้เหี้ยแคปซูลบี8 เม็ด เฮ้ยได้แคปซูลบี8 เม็ด
เฮ้ย ไม่มีเสือมา
ไม่เมื่อกี้ได้แคปซูลบีมา8 เม็ด
อ๋อ
เอาไปทำยาวิ่งอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าซนนี่ ไอ้นายกไอ้ส้นตีนกูจะไปปล้น มึงเอาพี่กูขึ้นมาเร็วๆ ลงน้ำเหรอมึงกูมีมีด มาแล้วฉลามมาแล้วน้องมาอย่างด้วยความเร็วสูง แล้วพี่จีหลังแล้วเฮ้ย โอ้ยเยี่ย1,200ได้ค่าชุดเลยสัตว์ ข้าวผัดเผื่อหิว
ข้าวผัด
ทูน่าปลาหมึก วางหมดเลยแล้วกัน กูเป็นคนดีมานานแล้วขอช่วยสักวันหนึ่ง กล่องซ่อมไฟ
เหยื่อ 214
โทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปด้วยโทรศัพท์
โอเค
และโจรมาหา
อย่าให้มันเห็นเรา มันเยอะถอยก่อนไหม เยอะ
มือมีดเห็นปะนี่
โจรกระโชบโฉบตีดิตีดิไอ้สตีนไม่ตีอะ
ไอ้นั่งเดียวไปไม่ได้นั่งเรานั่งเดียว
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
พวกเราพวกเรา พวกเรา พวกเรา
เสือมาจากไหนอะทำไมผมเห็นเสือ
ไม่นายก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 
เนี่ยมาแล้วดูดิ เลือดผมไม่พร้อมดิเลือดผมไม่
เอ้ยเอาดิ จะเก็บรถหรือเปล่าจะเก็บรถหรือเปล่า เฮ้ยมันเริ่มเยอะอ่ะมันเริ่มเยอะเฮ้ยมันเริ่มเยอะ มันเริ่มเยอะ เอาแล้วไอ้สัตว์มันรวมตัวกันแล้ว เซอร์ไพรส์ จนแม่งเลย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 
เล่นมัน
จนแม่งเลยจนแม่งเลย
คนหลังอีกคนคนหลังอีกคนคนหลังเอ้ยเชี่ยแก๊งหลังมาบก
เฮ้ยเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อน
แก๊งหลังมาแก๊งหลังมา
เอาว่าเราว่า
โอ้
เฮ้ยเอาชิบหายแม่งมาบวกแม่งดิ
ไอ้ลูก
โอ้ยสัตว์เอ้ย แล้วไม่ล็อกรถเลยไอ้เหี้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โหย วิ่งดิลอยเหี้ยเลยอะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเห็นหลังป่ะเฮ้ย ข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยมีปืนด้วยโอ้ยโอ้ยกูโดนโอ้ย โอ้ย เพื่อนโอ้ยเหี้ยพูดกันไม่ได้ด้วย โอ้ยโอ้โห โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย เย็ดแม่
ไปกูปนด้วย
ไอ้เหี้ย
นี่แยก เข้าด้วยนะคนที่โจรที่กับโจร
นะโจรเนี่ยเสื้อแดงแล้วก็ ข้างหน้า
พี่โจกู
มาเถอะครับโจร
อันนี้เพื่อนผมอันนี้เพื่อนผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมอุ้มไม่เหอะนะงั้นอะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจังวะ
นะครับ
เย็ดเป็ดเลย มีโจรหรือเปล่าแคปพีกู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใหม่
คนไหนประชาชนบ้างอ่ะจำหน้าได้ไหมเนี่ย มองกันมา
โจรจะปิดหน้าไอเสื้อลายเนี่ยโจรครับเสื้อลายคนเนี้ย
เนี่ย
โจร
ไอเสื้อนี่เงินโจรปะ
โจรไม่โจรไม่โจรไม่โจร
ระวังมาเพิ่มอีกนะระวัง
ลุงไม่โจร
ที่ผมเห็นนะมันมี
แล้วติดคุกไม่ติดจะบ้าเหรอไม่ติด
ใช่ใช่สี่คน แต่เมื่อกี้เห็นมันไปเบิกเรือมั้งเมื่อกี้
ไอเห็นเบิกเรือไปหนึ่งอ่ะ
มันหนีเหรอ
ไอ้เฮียถ้าไม่มีปืนนะไอ้สัตว์
อุ้มอยู่นะ
แม่งมีปืนเฉยกูงงว่ะ
ตอนนี้ก็คือโดนไปสามโจรที่จับได้
ทำไมคนนี้เขามีเพจด้วย
ผมเห็นแรกมันมีใคร
คนไหน
เนี่ยคนเนี้ย
โดน
ไอ้คนนี้มีบัตรแก๊งแต่มีเพนนะ
ใช่คนนี้ทำไมไม่มีเพน
ส่งสภาไหมส่งสภาไหม
ส่ง
ส่ง
ใครก็ได้อุ้มใครก็ได้อุ้มไปเลย
เย็ดเป็ดแล้วเรื่องถึงสภาอีกเดี๋ยวกูก็ตัดได้หมด
เขาห้ามอุ้มเลยดิ